งานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอัดรายการมินิคอนต่างๆ และคอนเสิร์ตใหญ่ๆนับไม่ถ้วน ที่พวกเราเหล่าแฟนจ๋าทั้งหลายจะได้พบได้เจอทุกครั้งก็คือ ป้ายไฟสุดเจิดนามว่า GUNNAPAT กันนภัทรตามไปทุกหนทุกแห่ง
ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา
และรางวัลป้ายไฟสุดเจิดในปีนี้ขอมอบให้ แก๊งป้ายไฟ
ขึ้นมาให้หมดเลยขึ้นมาให้หมดเลย มีคนเดียวเหรอ เขาใช้คำว่าแก๊ง
นะคะ เดี๋ยวขอเชิญตัวแทนแก๊งป้ายไฟค่ะ
มาให้หมดเลยนะครับ
มีน้องติ๊กนะคะ
ครับ เอาตัวแทนเหรอ
น้องแอร์เดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อไปน้องเก๋น้องแอน
อ่ะโอเคโอเค
ไกด์นะคะ ทุกคนถ้าเกิดน้องต้อม
ครับ ขออนุญาตขึ้นมาเป็นเกียรติให้กับการนิดนึงนะครับ คนนี้ขึ้นมาทำอะไรครับ ร้องเพลงเหรอ กด
ที่จริงแก๊งป้ายไฟยังมีอีกหลายท่านนะคะ
ครับผม
นะคะ ขึ้นมา มีตั้งแต่รุ่นแรกนะคะ
อ๋อเรามีหลายรุ่นแล้ว เรามีหลายรุ่นแล้วนะครับ มาอยู่ตรงกลางครับผมเราจะทำพิธีมอบ อย่างอลังการ ขอเชิญตัวแทนครับผม เรียงจากความอาวุโส ตบมือหน่อยครับเร็ว
คือป้ายไฟนี่จะบอกว่าทำงานเหนื่อยนะคะ ทั้งเหนื่อยทั้งหนักแล้วก็บางงานอย่างเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยต้องจ่ายเงินเองด้วยนะคะ จ่ายเงินเองด้วยนั่งแถวหน้าก็ไม่ได้นั่งต้องไปอยู่ข้างหลังเพราะเดี๋ยวป้ายบังเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความมีน้ำใจนะคะ มีความมีน้ำใจแล้วก็รัก
รักมากขอบคุณครับ
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะรางวัลต่อไปเนี่ยนะคะ จะเป็นรางวัล เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันก่อนดีไหมคะเดี๋ยวเชิญดูคลิปเลยค่ะ
รางวัลตัดต่อคลิปสุดจ๊าบ 2 Year Anniversary กันนภัทร Charity นับตั้งแต่วันที่กัน